สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 29 มีนา2568พี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องครับผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ออกไปเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องก็คงสิจำกันได้รู้กันดีเนาะพี่น้องเนาะว่าแนวทางของลาวพัฒนา ออกหยังพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องก็คงสิทราบกันดี นะครับ แต่สำนัก เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พ่อใจดีกะบ่เฮ็ดให้ผิดหวัง เช่นเคยพี่น้องนะครับ ก็มีอาจารย์เข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาพี่น้องจับคู่เข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาวิ่งลูดเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาพี่น้อง นะครับ มื้อนี้พ่อใจดีนะครับสิเอาเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะครับ มา เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยนะพี่น้อง เอามาฝากพี่ตอนน้อง คือเก่าพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับอากาศบ้านเฮาพี่น้องกะฮ้อนๆหนาวๆพี่น้องเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวพี่น้องนะครับ เปลี่ยนไปในจักน้อยพี่น้องนะครับเนาะ ก็ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากอุทกภัย แผ่นดินไหวพี่น้องนะครับเนาะ ขอแสดงความเสียใจ มาด้วยนะที่นี้ด้วยนะครับ เหตุเกิดที่บ่อยากให้เกิดเนาะพี่น้องเนาะบ่มีไผทราบมาก่อน บ่มีผู้ใดดูมาก่อนพี่น้องนะครับว่า เหตุเกิดบ่มีเกิดมาได้ประมาณอายุ50-60พี่น้องบ่เคยพอแผ่นดินไหวเป็นแบบนี้จักเทื่อพี่น้องนะครับแต่พ่อแต่แม่มา จะออกจากดินสินแม่มาพี่น้องนะครับ บ่เคยพบเคยพอพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิต พี่น้องนะครับเนาะ ขอแสดงความเสียใจ ด้วยกันแล้วกันพี่น้องนะครับอ่ะพี่น้องก่อนอื่นเขาเข้ามา เบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยกับ7สำนัก7อาจารย์เลยพี่น้องวันที่1เมษายนเนาะ วันที่1 ทับ4ทับ68นะครับ ทับ68ได้พี่น้องเด้อนะครับ สำหรับรัฐบาลไทย ของวันที่1เมษายน2568รัฐบาลไทยกับปู่สอนเนาะ รัฐบาลไทย รัฐบาล ไทย ปู่สอน พี่น้องนะครับ ว่าปู่สอนว่าสิวิ่งบนล่างโตใดพี่น้องเอามาให้พี่ให้น้องฝากพี่ฝากน้องโตใด วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับเนาะ วิ่ง บน ล่าง สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยกับบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังเนาะงวดวันที่ 16 มีนาที่ผ่านมานะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้องนะครับเนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของ ปู่สอน นะครับเพิ่นวิ่งหยังพี่น้องนะครับเนาะ วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับเนาะ4กับ7พี่น้อง4กับ7ได้พี่น้องนะ4กับ7พี่น้องแนวทางของปู่สอนนะครับ แนวทางของปู่สอนรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมากับบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามา36บอกพี่น้องนะครับแต่ก็ออกตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า บ่ธรรมดา นะครับ ก็ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องคอยจับคู่เข่าคอยจับคู่แตก แม้กระทั่งวิ่งตัวเดียวขอให้เขาก็ซื้อว่าสุดยอดเลยพี่น้อง นะครับ วิธีการจับคู่ของปู่สอนพี่น้องนะครับ มาเบิ่งมาพิจารณากันเลย มาดูมาพิจารณากันเนาะว่าเพิ่นจับคู่ยังไง สิถือตาถือใจพี่น้องบอนะครับกับแนวทางเพิ่นจับคู่ให้พี่ให้น้องให้พี่น้องไปพิจารณาเอาอีกเทื่อหนึ่งเด้อนะครับ นี่พ่อใจดีก็เป็นแค่แนวทางพี่น้องนะครับ จับคู่พี่น้อง นะครับของปู่สอนนะครับ4 0 4 1 4 7 4 8พี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่สอนจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ชุดแรกพี่น้อง มาเบิ่งชุดที่สองพี่น้อง ชุดที่สองของเพิ่นสิจับคู่ยังให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณาอีกพี่น้องนะครับเนาะ ชุดที่สอง7อะไรนะครับ7 1 7 3 7 4 7 5นี่พี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่สอนนะพี่น้องนะ จับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยอยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเอาอีก มักกะจัดขัดกะพานพี่น้องนะครับ วันที่1มีนาเมวันที่1เมษายน 2568รัฐบาลไทยปู่สอนวิ่งบนล่าง4กับ7พี่น้อง จับคู่ให้40 41 47 48พี่น้อง71 73 74 75พี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่สอนได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ รัฐบาลไทย เขาหรือหลุดปู่สอนให้คำตอบพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ